เฮ้ยนี่ คุณโอ้ย
ไอ้อาร์ต
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะรวยนักหรือไงทำงานอ่ะจะไม่เอาค่าจ้างเหรอ
ขอโทษครับเจ๊ ยกโทษให้ผมด้วยนะครับเมื่อกี้มีผู้หญิงเดินตัดหน้าผมไปอ่ะจะหันไปด่าเขาเขาก็เดินขึ้นรถไปแล้วอ่ะ
แกนี่นะไม่ได้เรื่องเลย ยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะรีบเก็บสิ จะรอให้ลูกค้ามาเหยียบเป็นแผลแล้วก็มาให้ฉันเนี่ยจ่ายค่ารักษาพยาบาลอีกหรือไง
เจ๊ครับ เจ๊จะไม่ไล่ผมออกใช่ไหมครับ
ฉันไม่ไล่แกออกหรอกแต่ฉันจะหักเงินเดือนแก รีบเก็บ
ครับครับ กระเป๋าตังค์ใครวะ ของผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่ เจ๊ครับเจ๊
อะไรของแกอีกอะฮะไอ้อาร์ต
คือ เมื่อกี้ผมเก็บกระเป๋าตังค์ได้ครับ ผมเปิดดูอ่ะเป็นของผู้หญิงที่วิ่งตัดหน้าผมเมื่อกี้ไปครับ
โห เงินเยอะเลยอะเทวดาส่งเงินมาให้พวกเราแล้วเฮ้ยฉันว่านะเรามาแบ่งเงินกันเถอะ
ไม่ได้ครับเจ๊ผมจะเอาไปคืนเขา
แกจะเอาไปคืนทำไมฮะไอ้โง่
ชาตินี้ผมเกิดมาแสนลำบากครับเจ๊ ผมไม่อยากทำกรรมเพิ่มอ่ะ ผมไม่อยากเกิดมาลำบากแบบนี้อีกแล้วอ่ะ เจ๊ครับถ้าเป็นเจ๊ทำกระเป๋าตังค์หล่นอ่ะแล้วคนเก็บได้ไม่เอามาคืนเจ๊ เจ๊จะรู้สึกยังไงครับ
เออ มันก็จริงของแกอะแกนี่ก็เป็นคนดีจริงๆเลยเนาะ
เอ้ยไม่ได้ครับเจ๊
อะไรของแกเนี่ยฉันแค่จะเอามาดูว่าข้างในกระเป๋าตังค์อะมันมีที่อยู่ไหมมาเฮ้ย อุ้ย มีนามบัตรด้วย นี่ไง ถ้าเกิดว่าแกอยากเอากระเป๋าตังค์ไปคืนเขาอะแกไปที่อยู่ตามนามบัตรเนี่ย แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่แกจะไปเนี่ยแกต้องเก็บจานที่แตกอะให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างจานหลังร้านให้เรียบร้อยนะเว้ย
ครับเจ๊ เจ๊มาเจ๊เจ๊
โอ้ยจะลากฉันมาทำไมเนี่ยเสียเวลาทำมาหากิน
ผมกลัวว่าเขาจะเข้าใจผิดอ่ะเจ๊มาดีแล้วจะได้เป็นพยานให้ผม
เออถ้างั้นก็เนี่ยเอานามบัตรไปถามผู้ชายคนนั้นดู ไป
พี่ครับพี่ครับ พอดีว่าผมอยากจะมาพบคนนี้ครับ
แกจะมาพบกับเจ้าของบริษัทเนี่ยนะ ดูสภาพอย่างแกดิ ฮะ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ สกปรกโสโครก เหม็นก็เหม็น
เออ ผมมีธุระกับเขานิดหน่อยครับ
ที่บริษัทนี้เนี่ยเขามีแต่คนรวยๆ เขาไม่มีธุระมาคุยกับคนจนๆอย่างแกหรอก
เออ พอดีว่าผมเก็บกระเป๋าตังค์เขาได้ครับผมเลยอยากจะเอามาคืนนะ โอ๊ะไม่ได้ครับ ผมต้องคืนกระเป๋านี้กับเจ้าตัวเท่านั้นครับเพราะว่าในกระเป๋านี้มีเงิน
เอ้ยเอ้ย ฉันเป็นยามที่นี่นะเว้ย เอาเป็นว่าแกเอากระเป๋าตังค์นั้นมาให้ฉัน ฉันจะไปคืนเจ้าของเอง หรือว่าแกจะกลับไปก็ได้นะ ฉันจะได้โทรเรียกตำรวจมาจับแกที่ขโมยกระเป๋าตังค์ อะ
ไอ้อาร์ต ให้เขาไปอ่ะเรื่องจะได้จบๆเสียเวลาทำมาหากิน
เอาแบบนั้นเหรอครับเจ๊
เออ ให้เขาไป
นี่ครับ
อ่ะเบ มีอะไรอ่ะ
เจ้านายครับ คือผมเก็บกระเป๋าตังค์ของเจ้านายได้ครับ ที่ผมรู้ว่ามันเป็นของเจ้านายเนี่ยก็เพราะว่ามันมีนามบัตรของเจ้านายอยู่อะครับ
ฉันไปทำตกไว้ตอนไหนเนี่ย เฮ้ย เงินฉันหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เลยครับ ตอนผมเก็บได้มันก็ไม่มีแล้วครับ
ไม่เป็นไร ยังไงก็ขอบใจนายมากนะ อย่างน้อยเนี่ย ฉันก็ไม่ต้องไปเสียเวลาทำบัตรอะไรใหม่อ่ะ ฉันอยากจะให้เงินรางวัลนายนะ แต่ว่า <laughs> ฉันไม่มีเงินสดเลยอ่ะ งั้นเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ฉันจะให้เงินรางวัลนายแทนละกันนะ
ครับ
คุณครับ เมื่อวานคุณเดินผ่านร้านนี้ครับแล้วคุณทำกระเป๋าตังค์หล่นไว้อะผมเก็บได้ก็เลยเอาไปให้คุณที่บริษัทอะไม่รู้ว่าคุณได้กระเป๋าคืนหรือยังครับ
อ๋อ เธอนี่เองอ่ะ เธอที่เป็นคนเอาเงินในกระเป๋าตังค์ฉันไปหมดอ่ะ
ไม่นะครับเปล่าครับผมไม่ได้เอาไปนะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อผมมีพยานครับ เจ๊ครับ ผมเจอเจ้าของกระเป๋าแล้วครับ เจ๊ครับ คุณคนนี้เขาเป็นเจ้าของกระเป๋าครับ เขาบอกว่าผมเอาเงินของเขาไปอ่ะ
ฉันเป็นพยานให้ได้ค่ะ ไออาร์ตเนี่ยมันไม่ได้เอาไปหรอกค่ะคุณ มันเป็นคนดีมาก ตอนที่มันเอากระเป๋าเงินไปคืนคุณเนี่ย เงินน่ะมันยังอยู่เต็มกระเป๋าอยู่เลย ในนั้นน่ะมีเงินอยู่50,000ฉันเป็นคนนับเองกับมือเลยคุณ มีแบงค์พันแบงค์500แล้วก็แบงค์105ใบ
ใช่ค่ะ
ถึงผมจะจนน่ะ แต่ผมก็ไม่เคยคิดจะเอาของคนอื่นหรอกนะครับ
เข้ามา
เจ้านายครับ เจ้านายเรียกผมมาเนี่ย เจ้านายจะให้รางวัลผมใช่ไหมครับ
เบ นายเก็บกระเป๋าเงินได้ที่ไหน
อ๋อ ที่หน้าบริษัทครับ
ฉันขับรถมาเนี่ย มันจะไปตกที่หน้าบริษัทได้ไง และถ้าเกิดมันตกที่หน้าบริษัทจริงเนี่ยนะ มันก็แสดงว่ามีพนักงานในบริษัทเนี่ยเป็นคนขโมยไป นายโกหก
ผมคือผม
จริงๆแล้วเนี่ย นายไม่ได้เป็นคนเก็บกระเป๋าตังค์ได้ใช่ไหมล่ะ แต่คนที่เก็บได้เนี่ยคือคนคนนี้ต่างหาก เข้ามาได้ค่ะ คนร้ายตัวจริงอ่ะ มันก็คือนาย นายเป็นคนขโมยเงินของฉันไป ทั้งที่นายเนี่ยทำหน้าที่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย แต่นายกลับเป็นคนเลวซะเอง เบ ฉันไล่นายออก และนายต้องได้รับโทษทางกฎหมายด้วย
หัวหน้าครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอ่ะหัวหน้าผมขอร้องอ่ะอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
เข้ามาได้เลยค่ะ จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ
คุณน้ำหวาคุณน้ำหวาผมขอโทษผมไม่อยากไปผมไม่อยากติดคุกอ่ะคุณน้ำหวาให้โอกาสผมหน่อยได้ไหม
ฉันต้องขอบคุณคุณด้วยนะคะ ต่อไปเนี้ยเวลาบริษัทฉันจะจัดงานอะไรอ่ะ ฉันจะให้เด็กๆสั่งข้าวกล่องที่ร้านคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ส่วนนายอะ ฉันจะให้นายทำหน้าที่รปภแทนในเบเขา เพราะว่าความซื่อสัตย์ของนายทำให้ฉันมั่นใจแล้วว่านายจะเป็นคนดูแลทรัพย์สินบริษัทนี้ได้
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมจะตั้งใจทำงานแล้วก็ยึดมั่นในความดีผมต่อไปครับ ขอบคุณครับ
แม่ครับ นี่น้ำว้าแฟนของผมครับ ที่ผมเล่าให้แม่ฟัง น้ำว้าจะมาอยู่ที่นี่กับเราด้วยครับ แม่คงไม่ว่าอะไรนะครับ เพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยผมกับน้ำว้า เราจะแต่งงานกันครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดี แล้วนี่เธอเป็นลูกเต้าเหล่าใครมาจากไหน ทำไมถึงได้ดูจนไม่มีสง่าราศีเอาซะเลย
แม่ครับ น้ำว้าเขาเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ เพิ่งย้ายมาอยู่กรุงเทพได้ไม่นานน่ะ น้ำว้าเขาก็เลยแต่งตัวไม่ค่อยเป็นนะครับ รบกวนแม่ช่วยปรับโฉมให้น้ำว้าหน่อยสิครับ จะให้สวยขนาดไหนเนี่ยก็แล้วแต่แม่เลยนะครับ เออ นี่ผมก็สายมากแล้วนะครับแม่ ตอนบ่ายผมมีประชุมด้วยอะยังไง ฝากแม่ดูแลน้ำว้าด้วยนะครับ ผมไปก่อนนะครับคุณ
ฉันพูดตรงๆเลยนะว่าฉันน่ะไม่ชอบเธอ ฉันมีผู้หญิงที่จะให้ตาอุ้ยแต่งงานด้วยอยู่แล้ว
คุณแม่ค่ะกี้มาแล้วค่ะ
นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำ มาแล้วมาแล้วหนูกี้เข้ามานั่งข้างแม่เร็ว
สวัสดีค่ะคุณแม่ นี่ของฝากค่ะสำหรับคุณแม่จากหนูเลยนะคะ
ว้าว นี่สร้อยเพชรคอลเลคชันใหม่ที่แม่อยากได้อยู่พอดีเลย หนูกี้เนี่ยทั้งสวยทั้งรวยแถมยังรู้ใจแม่อีกต่างหากสมกับที่แม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้
คุณแม่ก็ชมหนูเกินไป หนูเขินหมดแล้วค่ะ คุณแม่คะ ว่าแต่ คนนี้ใครเหรอคะ
แฟนตาอุ้ยอ่ะ
นี่หล่อน ฉันรู้จักกับอุ้ยมานานแล้ว หล่อนมาทีหลังอะหล่อนคงจะรู้ตัวนะว่าควรทำตัวยังไง
เอ้า นั่งบื้ออยู่ทำไมไปยกขนมกับเครื่องดื่มมาให้หนูกี้เขาสิไป ไปสิ
ดูค่ะแม่ สวยไหมคะ
สวย สวยสวย ชอบมาก
ขนมอร่อยมากเลยนะคะคุณแม่
อร่อยก็ทานเยอะๆสิ
กลับมาแล้วครับ กี้ นี่คุณทำอะไรของคุณน่ะทำแบบนี้ไม่ดีนะผมมีแฟนแล้ว ช่วยระวังกิริยามารยาทหน่อยสิ น้ำว้าครับ เราไปกันเถอะครับ
แม่คะ ดูอุ้ยทำกับกี้สิคะแบบนี้กี้ไม่ยอมนะคะคุณแม่
หนูกี้ใจเย็นๆเดี๋ยวแม่จัดการตาอุ้ยให้ไม่ต้องกลัว ฉันมีเรื่องจะคุยกับลูกชายฉันสองคน
แม่มีเรื่องอะไรจะคุยกับผมเหรอครับ
ตาอุ้ย ทำไมแกทำกับหนูกี้แบบนั้นฮะ ต่อไปอ่ะแม่ขอสั่งห้ามทำกิริยาแบบนั้นกับหนูกี้อีก แกก็รู้ว่าครอบครัวเราอ่ะรู้จักกับหนูกี้มานานและมีสายสัมพันธ์อันดีด้วย แล้วแม่ก็หวังจะได้หนูกี้มาเป็นลูกสะใภ้ด้วย
แม่ครับ แม่ก็รู้นี่ว่าผมอ่ะมีน้ำว้าอยู่แล้ว ผมว่าแม่ อย่าเสียเวลาเลยดีกว่าครับ มันไม่ได้ผลหรอก และผมจะบอกแม่ว่า ผมไม่มีวันแต่งงานกับกี้เขาเด็ดขาด
ตาอุ้ย
แม่ครับ ผมอยากแต่งงานและอยู่กับเมียของผม ถ้าแม่ชอบกี้มาก แม่ก็ไปอยู่กับกี้เองแล้วกัน เชิญครับ เชิญออกไปจากห้องของผม
ตาอุ้ย
คุณแม่คะกี้ซื้อของมาฝากค่ะ
โอ้โห ชุดสวยจริงๆเลยหนูกี้นี่ช่างรู้ใจแม่จริงๆเลย
คุณแม่จะลองใส่เลยไหมคะ
ก็ดีนะ
เดี๋ยวค่ะคุณแม่ กี้ว่าคุณแม่เนี่ยเอาไปซักก่อนดีกว่านะคะ
ก็ดีนะ น้ำว้า มานี่หน่อยสิ หยุด นั่งตรงพื้นนั่นแหละ ที่ของเธอมันอยู่ที่พื้นนั่นแหละ แล้วก็ เอาชุดนี้ไปซักให้ฉันที ระวังด้วยนะชุดนี้ราคาแพงหนูกี้เขาอุตส่าห์ซื้อมาให้ฉันเชียวนะ
อีนางบ้า นี่แกทำอะไรลงไปเนี่ย แกเห็นไหมว่าชุดคุณแม่เนี่ยพังพินาศหมดแล้ว แกจะชดใช้ยังไงฮะ
แต่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ไหนบอกมาสิว่านี่มันคืออะไร
คือหนูรู้สึกไม่ค่อยสบายอะค่ะ คลื่นไส้มาหลายวันก็เลยลองตรวจดู แล้วก็พบว่ามันขึ้น2 ขีดอะค่ะ หนู ท้องค่ะคุณแม่
ท้อง คุณแม่คะ คุณแม่อย่าไปเชื่อมันนะคะ กี้ว่าหนังเนี่ยต้องโกหกแน่ๆเลยค่ะ
หนูไม่ได้โกหกนะคะ
ไหวไหม เดี๋ยวแม่พาไปนั่งพักนะ และเดี๋ยวแม่จะโทรตามอุ้ยให้
คุณแม่
หนูกี้ แม่ว่าหนูกลับไปก่อนเถอะ เอาไว้วันหลังเราค่อยคุยกัน ไปแม่พาไปพัก
ฮัลโหล แก
ว่าไงกี้ น้ำเสียงแบบเนี้ย แกต้องมีอะไรแน่ๆ
ก็อีผู้หญิงที่อุ้ยพามาบ้านน่ะดิแก มันท้องแล้วอะแก ฉันจะทำยังไงดีอะ
โอ๊ย แกจะมามัวยืนโวยวายอยู่ทำไมเนี่ย ง่ายๆเลยนะ ถ้ามันท้องได้ แกก็ท้องได้ อย่างโง่สิกี้
เออ จริงด้วยว่ะแก งั้นแค่นี้ก่อนนะแก
เชิญครับ
อุ้ยคะ คุณแม่ฝากมาให้ค่ะ กี้รบกวนเวลาอุ้ยไม่นานหรอกค่ะ อุ้ยรีบกิน เดี๋ยวกี้นั่งรอปิดโตกลับนะคะ อุ้ยคะ อุ้ย อุ้ยไม่สบายเหรอคะ มาค่ะ เดี๋ยวกี้พาไปนั่งที่โซฟานะคะ ค่อยๆค่ะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล
กินเยอะๆนะ กินเผื่อหลานฉันด้วย
สวัสดีค่ะคุณแม่
อ้าวหนูกี้ มามาทานข้าวด้วยกันเลยลูกไป
ตอนนี้หนูก็ท้องเหมือนกันแล้วนะคะ คุณแม่จะว่ายังไงคะ ถ้าหนูจะขอความยุติธรรมให้หนูด้วย
นิกกี้ ผมไม่มีอะไรกับคุณตอนไหน
นี่คุณจำไม่ได้จริงๆเหรอคะ จำได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าที่ไหน เมื่อไหร่
น้ำว้า คุณฟังผมอธิบายก่อนสิน้ำว้า
ดีใจไหมคะที่รัก
น้ำว้า
คุณแม่ ดูอุ้ยสิคะ
ใจเย็นๆหนูกี้ในเมื่อหนูกี้ท้องก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เลยก็แล้วกัน
ค่ะคุณแม่
ผู้หญิงที่จะมาเป็นลูกสะใภ้ฉันต้องเป็นผู้หญิงที่ดีไม่โกหกต้องซื่อสัตย์และจริงใจ ถ้าใครโกหกฉันฉันไม่เอาไว้แน่เข้าใจไหม
คุณแม่คะ คุณแม่กับหนูเนี่ยรู้จักกันมาตั้งนาน หนูไม่เคยโกหกคุณแม่สักครั้งเลยนะคะ คุณแม่ก็รู้ว่า
จ้ะหนูกี้ เรารู้จักกันมานานแต่บางครั้งอะคำพูดก็เชื่อถือไม่ได้หรอกนะจ๊ะหนูกี้ แต่แม่เชื่อในสิ่งที่แม่เห็นเท่านั้น
แม่ นี่แม่ทำอะไรของแม่
เดี๋ยวแกก็รู้ ทีนี้เราก็รู้ว่าใครโกหกเพราะความลับไม่มีในโลกนี้ไง
ฮัลโหลยายป๊อป แผนสำเร็จแล้วนะแก ยายแก่นั่นเชื่อสนิทเลยว่าฉันเนี่ยท้องกับอุ้ยอะ <laughs> คราวนี้แหละ ฉันก็จะได้อุ้ยมาครอบครองแล้ว บ้านนี้มันโง่จริงๆเลยนะแก
เธอคิดว่าคนแก่อย่างฉันน่ะเป็นคนโง่อย่างนั้นเหรอกี้ ฉันยอมรับว่าเมื่อก่อนน่ะฉันหน้ามืดตามัวเห็นผิดเป็นชอบ คิดว่าเธอเป็นคนดี อ้าวเอาของเธอคืนไปฉันไม่ต้องการ
แล้วคุณแม่จะเสียใจที่ทำกับหนูแบบนี้
ไม่หรอกตอนนี้ฉันมีลูกสะใภ้ตัวจริงแล้วเขาไม่เคยตอบโต้อะไรฉันเลยทั้งๆที่ฉันทำผิดกับเขาคนแบบนี้สิเขาเรียกว่าเพชรน้ำดีไม่ใช่พลอยหุงอย่างเธอเป็นร้อยเท่าพันเท่า
คุณแม่
ไปซะ แล้วห้ามมาเหยียบที่นี่อีก ไป แม่ต้องขอโทษที่แม่เคยใจร้ายกับเธอ แม่จะชดเชยให้ในสิ่งที่แม่เคยทำแม่จะจัดงานแต่งงานเธอกับลูกชายของแม่ แบบนี้เธอพอจะให้อภัยแม่ได้ไหม
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณนะคะแม่